ขอสวัสดีปีใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ โดยเฉพาะทีมงาน หรือผู้รักชาติ ทีมงานกปปส.ภาคใต้ทุกท่าน แรกวันที่1วันขึ้นปีใหม่เนี่ยเราอยู่กันที่สนามตินสุลานนท์ เป็นวันประกาศชัยชนะของพวกเรา สงขลาทั้ง8เขตไม่มีการรับสมัครเลือกตั้ง ก็ ทั้ง8จังหวัดที่เราได้ทำอารยะขัดขืนกัน เพื่อจะไปสู่อารยะประชาธิปไตย ประชาธิปไตยแบบที่มันดีขึ้น เราจะเห็นได้ว่าเราพลาดเพียงจังหวัดเดียวก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช สมัครได้ไป7เขตจาก ทั้งหมด9เขต แต่ที่พลาดนี้ก็เกิดจากการกระทำผิดกฎหมายของกกต.กับผู้สมัคร ซึ่งพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชก็จะตามทวงความชอบธรรมนั้นกลับคืนมา วันที่3 มกราคมก็จะมีการชุมนุมใหญ่ของ พลพรรคคนรักชาติที่นครศรีธรรมราช เพื่อทวงคืน ความเป็นธรรมและทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ให้เป็นเรื่องราวที่มาคิดว่าจริงๆกัน พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเขาก็เข้มแข็งเอาจริงเอาจังไม่น้อยกว่าชาวสงขลาเรา แต่ว่าจุดพลาดนั้นมันอยู่ที่ว่า พวกที่พยายามจะสมัครนั้น เป็นพวก เข้มแข็งเขาเรียกว่าหลักหลอบถ้ำถ้าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งก็เรียกว่าเลนหลักหลอบยบตรงนั้นยบตรงนี้ทำกันจนได้ พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชก็จะเรียกคนที่เข้ามาได้แล้วนี้จะไม่เรียกว่าผู้แทนเขาไม่ยอมรับว่าเป็นผู้แทนต้องเรียกว่าผู้เล่นพอหลักยบมา ยบเหมือนเล่นอุดซ่าอุดรูเหมือนอุดรูเล่น พี่น้องชาวสงขลากันหนังอยู่ประตูสนามตินหนังอุดรูเล่นเหมือนกันก็คือหนังกันแน่นเต็มไปหมด เพื่อไม่ให้เล่นหลอดเข้าไปได้ แต่ว่าที่สงขลานั้นเป็นเลนธรรมดานะเรียกว่าเลนมาข้างหลังแต่ที่นครศรีธรรมราชนั้นพวกนั้นเลนไม่ธรรมดาเป็นเลนติดปีก ซึ่ง มันเป็นเลนที่ใช้เฮลิคอปเตอร์เป็นเลน ขึ้นข้างบนแล่นขึ้นข้างบนนั้นจับยากพี่น้องเอ้ยแล่นลงหลังจับหาย ดังนั้นชาวนครศรีธรรมราช ซึ่ง บางเรื่องนครศรีธรรมราชอาจจะดูเหมือนก้าวหน้าไปมากกว่าเราชาวสงขลาเพราะว่า ยังมีการกดดันให้ประธานกกต.ลาออกนายมนัสเพ็งสุดประธานกกต.ของนครศรีธรรมราชลาออกในวันที่30 ธันวาคม ซึ่งของสงขลาเราไม่ได้บอกให้ลาออกนะเพราะว่าเราคุยกันรู้เรื่อง คนไหนคุยรู้เรื่องก็ไม่กดดันให้ลาออก เพราะถ้าลาออกไม่รู้ก็ตั้งใครมานครศรีธรรมราชก็เป็นเช่นนั้นเราไม่รู้ว่าเขาตั้งใครห้ามใต้รูปไม่บอกชื่อบอกนาม แล้วก็คุกคามผู้สื่อข่าวใต้รูปไก่ทุบๆหนู เพราะฉะนั้นเรามานึกว่าที่นครศรีธรรมราชนั้นเราเรียกผู้เล่นก็คือว่าล่อสระเอนเล่น แต่ว่า ครูภาษาไทยดังละเอานะ ล่อสระเอนอนอนูเล่น นี่คือเล่นที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชเป็นเล่นติดปีก ก็ต้องทวงถามความยุติธรรมกันต่อไปพี่น้อง แต่ว่าอยากให้เราได้ข้อคิดนั้นในที่เขียนตัวหนังสือไว้ที่สงขลาเราเนี้ย มีคำว่ากบฏ เราเป็นกบฏที่รักพระเจ้าอยู่หัวดีกว่าเป็นขี้ข้าของชายโกงยิ่งชั่วที่คิดจะเอาเจ้าลงประสงค์ขึ้นเป็นเจ้าแทน ความจริงอันตระกูลชินวัตรนี่เราไม่ควร ให้อยู่ในทำเนียบอดีตนายกรัฐมนตรีโดยซ้ำไปเพราะนายกรัฐมนตรีต้องนำประเทศไปสู่การพัฒนาหรือความมั่นคง แต่ว่าตระกูลชินวัตรนั้นไม่ได้ทำเช่นนั้นเลยตระกูลชินวัตร เป็นเพียงผู้มากินรวบประเทศไทยเหตุผลที่พูดว่าเขากินรวบประเทศไทยพี่น้องเพราะว่า เขามาเพื่อค้าขายพร้อมกับการปกครอง เขาไม่ใจปกครองเพื่อพัฒนาเพื่อส่งเสริมประเทศ แต่เขามาทำเพียงเพื่อจะค้าขาย ผู้คาดการค้าขายและรวยขึ้นรวยขึ้นรวยเอารวยเอา นี่คือทำทุกคนให้กลายเป็นเหยื่อของตัวเองแล้วตัวเองก็รวยขึ้นรวยขึ้นอย่างไม่มีขีดจำกัด คนประเภทนี้ไม่อาจเรียกว่าผู้นำหรือไม่อาจเรียกว่านักปกครองได้เลยนักปกครองแต่เดิมมันเขาไม่มาค้าขายแข่งกับพ่อค้า ทั้งหลายพ่อค้าแม่ค้ายอันค้าขายไปได้อย่างปกติ ถ้านักปกครองลงมาค้าขายแข่งกับพ่อค้าแม่ค้ายเนี่ย แล้วทุกอย่างกลายเป็นเครือข่ายที่อยู่ภายใต้อำนาจตนเตรียมยวนแม้แต่เน็ตกาแฟอีกินกาแฟนี่ก็ต้องคิดว่านี่ก้องตักสิ้นกันเนอะอยู่ในพวกตักสิ้นอิชิตัน ไอ้ขนมปังเล็กๆนี่คิดแคทนี่กันเหลา ช่องซ้ำทีวีช่องไหนเป็นเครือข่ายตักสิ้นมั่ง ก็ต้องคิดทุกเรื่อง นี่เรานึกภาพว่าเรากำลังถูกกินรวบ มีอย่างน้อยๆมีอดีตนายกอยู่สี่ฐาน ฐานแรกก็คือทักษิณชินวัตร นี่เป็นหัวหน้าผู้กินรวบประเทศไทยที่แท้จริง ปกครองเพื่อค้าขายโดยเฉพาะ แล้วยังสร้างหุ้นเฉิดขึ้นมาอีก3นายกสมัครนายกสมชายนายกหญิงลักษณ์ สามคนนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นเงาของทักษิณเป็นหุ้นเฉิดเป็นตัวแทนของทักษิณก็เข้ามาเพื่อกินรวบเช่นกัน สี่คนนี้ไม่ควรถูกบันทึกว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยในหนังสือเรียน เพื่อไม่ให้มีทักษิณคนที่ซ่องขึ้นมาพี่น้องเราควรจะรณรงค์ว่าในหนังสือเรียนของลูกหลานเราควรจะบอกว่าตั้งแต่ปีนั้นถึงปีนั้น ผู้ปกครองมีลักษณะกินรวบประเทศไทยจึงไม่จัดเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีได้ข้อเรียกว่าผู้กินรวบประเทศไทยในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมา อย่างนี้แล้ว เราจะได้ความชัดเจน ว่า ถ้าใครเข้ามาได้ในปีนี้ก็เราเรียกผู้เล่น เราไม่เรียกผู้แทน แล้วอดีตนายกก็เรียกว่าผู้กินรวบประเทศไทย ขอให้พี่น้องใจต้องคำนี้แทนกัน <laughs> อย่าเผลอไปเรียกว่าอดีตนายกอย่าเรียกว่าผู้แทนพวกที่เข้ามาในปีนี้คือนักเลือกตั้งทั้งหลายเนี่ยใช้เวลามา20 กว่าปีแล้วที่พลัดกันเป็นพลัดกันเปลี่ยนกันมากินรวบประเทศเนี่ย ประชาชนข้อเพียงปีเดียวข้อปีเดียวนี่ไม่ให้เจอ ข้อปีเดียว อย่างปลำมีเลือกตั้งกันนี่คือใจแคบ ขบไม่ได้ ถ้าว่า รัฐบาลหญิงลักษณ์นั้น ได้มีน้ำใจคิดว่า นะเราก็คลองมา10 กว่าปีแล้วลองให้ประชาชนทำแลสักปีที่ประชาชนนี้มีปัญญาทำแค่ไหนสภาประชาชนนี้มีน้ำยามีพลังมีแนวคิดดีผันปลื้อให้ทำให้สุดแต่ว่าปีนึง เสร็จนะ แต่ปีหนึ่งไม่เสร็จจ้านคนออกมาหลายตน พอตนให้สัจจะไว้แล้วห้ามผิดสัจจะว่าปีเดียวแลว่าประชาชนทำเองนี่ปีเดียวทำอะไรได้มั่งท้าทายกันไปเลยนี่ นี่ถ้าใจกว้างมันทำกันได้ถ้าเมื่อรัฐบาลนี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์กลัวอะไร กับเวลาแค่ปีเดียวที่ประชาชนจะมาทำให้กับประชาชน นั่นเป็นเรื่องน่าคิดพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ปีใหม่นี้เราได้ทำบุญใหญ่โดยการปกป้องชาติปกป้องพระศาสนาปกป้องพระมหากษัตริย์ ไม่มีบุญใดใหญ่กว่าบุญนี้แล้วก็ขอให้ชีวิตของพวกเรารุ่งเรืองเป็นสังคมตื่นรู้ต่อไปเราจะไม่ต้องออกมาเหนื่อยหลายแบบเดิมแล้ว ถ้าเขาคิดจะเปลี่ยนอะไรไปสู่ความชั่วอีกรัฐบาลรุ่นตัดไปเลือกตั้งแล้วคิดจะแก้กฎหมายดีๆที่เราทำไว้เราก็เพียงแต่ออกมากระแอม <coughs> หัดกระแอมไว้ พอประชาชนกระแอมแล้วก็ส่งแถลงการบอกไปเท่านั้นเขาก็กลัวเลยว่าถ้าเขาเดินออกกันมาเป็น5 ล้านเป็น10 ล้านประชาชนไม่ใช่คนโง่อีกต่อไป ไม่ใช่นักเลือกตั้งจะใช้ประชาชนเป็นเหยื่อ เอาตังในเปาเองให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ทำลายทุกอย่างของประเทศ ต้นไม้หมดเกลี้ยงป่าไม้เกลี้ยง ทรัพยากรทุกอย่างถูกสูบถูกดูดทะลุงชายกันโดยกลุ่มนักการเมืองและทุนทั้งหลาย สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดอีกต่อไปถ้าเรา ออกมาเป็น หลายล้านคนหลายสิบล้านคนออกมาให้มากที่สุดทุกจังหวัด ในวันที่13 มกราคมนี้ เราไม่จะปิดเมืองเพื่อทำลายเมืองแต่ปิดเมืองเพื่อทำความสะอาดเมือง ต่อไปประเทศไทยจะน่าอยู่ เราพยายามกันอย่าให้มีทักษิณคนที่ซ่องโผล่ขึ้นมาที่ร่ำรวยโดยการผูกขาดทำธุรกิจผูกขาดมาเป็นนักปกครองแล้วผูกขาดการค้าการขายทุกคนต้องสยบยอมอยู่ใต้เครือข่ายทักษิณทั้งหมดจึงจะเจริญได้ แบบนี้เราพยายามให้ลูกหลานเป็นขี้ข้าทักษิณหรือตระกูลชินวัตร เพราะฉะนั้น บุญใหญ่ที่พวกเราทำรวมกัน ก็ อวยใจอวยพรว่าปีใหม่นี้เรามีชีวิตที่รุ่งเรืองที่ดีขึ้นแน่นอนก็กราบขอบพระคุณครับ